อนาคตของธุรกิจร้านอาหารและโรงแรมของคุณอยู่ที่นี่แล้ว เสียเวลาแค่วันเดียวอาจจะประหยัดเวลาการเรียนรู้ไปเป็นปีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน THAIFEX HORECAsia 2025 ที่ Impact เมืองทองธานี งานเนี้ยมันเหมาะสำหรับใครที่ทำธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจโรงแรม คาเฟ่ catering อยากแนะนำให้มาเลยนะสำหรับใครที่สนใจธุรกิจกาแฟ หรืออยากเปิดคาเฟ่นะวันนี้วัตถุดิบยันอุปกรณ์ก็มีมากมายเต็มไปหมด แต่ถ้าใครจะเปิดร้านอาหาร เรียกได้ว่ามางานเนี้ยกลับไปเปิดร้านได้เลย มีอุปกรณ์และวัตถุดิบให้เลือกที่สำคัญนะ สามารถเปรียบเทียบราคาได้ทั้งหมดเลย หรืออยากมาพัฒนาความรู้ตัวเอง ในงานเนี่ยเราจะมีเวิร์กช็อปทั่วทั้งงานเลย รวมไปถึงสัมมนาที่จะมีคนระดับประเทศมาให้ความรู้ด้วยตลอด 3 วันเต็ม เรียนรู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนถ้าใครอยากสัมผัสประสบการณ์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่งานเขาก็มีโซนที่เรียกว่า experiential zone สัมผัสเรื่องเทคโนโลยีและประสบการณ์การทานอาหารในรูปแบบใหม่ หรือเรียกว่า immersive dining ด้วย เอาเป็นว่าเสียเวลาเดินทางมาแค่วันเดียว ประหยัดเวลาการเรียนรู้ไปเป็นปีแน่นอน อยากให้รีบมาเลยเหลือเวลาอีก 2 วันนะ วันที่ 6 ที่ 7 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี